หน้าถนนเปลี่ยวหมายเลข 13 พนักงานสาวออฟฟิศคนหนึ่ง เธอขับรถกลับบ้านคนเดียวในยามวิกาล เธอกำลังกลับบ้าน เพื่อที่กลับไปหาสามีและลูกๆที่น่ารักของเธอ เธอมักจะใช้เส้นทางที่เปลี่ยวที่ตัดขาดจากถนนเส้นหลัก เธอใช้มันเป็นเส้นทางลัดเหมือนตามปกติในทุกๆวัน ในวันแรกๆที่เธอต้องใช้เส้นทางนี้กลับบ้าน เธอค่อนข้างที่จะกลัวมาก เพราะถนนเส้นนี้ไม่มีบ้านคนเลยสักหลัง หรือแม้แต่รถที่ขับผ่านยังไม่มีเลยสักคัน มันช่างเงียบเหงาและวังเวง แต่ด้วยเพราะงานที่เธอต้องทำในทุกๆวัน เธอจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ เลยเกิดเป็นความเคยชินทำให้เธอไม่กลัวกับการใช้เส้นทางสายเปลี่ยวแห่งนี้ในชีวิตประจำวัน เธอมักจะเปิดวิทยุไว้เป็นเพื่อนระหว่างทางเสมอ วันนี้เธอก็เปิดวิทยุเหมือนทุกๆครั้ง
เหตุด่วน มีชายโรคจิตหลุดจากโรงพยาบาลเมื่อบ่ายวันนี้ โดยชายคนนี้มีประวัติชอบทำร้ายและทรมานเหยื่อ โปรดระวังตัวด้วยครับ หากพบเห็นชายสูงประมาณ 170 เซนติเมตร ท่าทางแปลกๆ ผมยาวรุงรัง ให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วน ขอบคุณครับ
หลังจากที่เธอฟังจบ เธอรู้สึกกลัวมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น และที่สำคัญ ตอนนี้เส้นทางที่เธอใช้ ยังเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวและน่ากลัว ทำให้เธอกังวลเป็นอย่างมาก ไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีแสงไฟจากรถอีกคันกำลังขับตามเธอมา เธอเลยรู้สึกอุ่นใจและคิดในใจว่า โชคดีจัง วันนี้จะได้ขับรถกลับบ้านอย่างไม่เงียบเหงาคนเดียว สักพัก เธอเริ่มเอะใจ เพราะรู้สึกว่ารถคันนั้นได้ขับตามหลังเธอมาได้พักใหญ่แล้ว เธอเลยมองกระจกหลัง ก็ปรากฏว่ารถคันนั้นเป็นรถตู้สีดำสนิท และมีพฤติกรรมการขับรถดูแปลกๆ เธอนึกถึงสิ่งที่นักข่าวประกาศทำให้เธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เธอเลยเร่งความเร็วรถเพื่อที่จะหนี แต่รถตู้สีดำนั้นก็ยิ่งเพิ่มความเร็วตามเธอทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม แต่เธอยังแกล้งทำเป็นใจดีสู้เสือ เธอเลยชะลอรถเพื่อจะให้รถตู้แซงไปก่อน แต่รถตู้คันนั้นกลับชะลอความเร็วลงตามเธอเสียนี่ หญิงสาวเกิดอาการขวัญเสียอย่างหนัก เธอไม่สนใจแล้วว่าตอนนี้เลขที่เข็มบนหน้าปัดรถของเธอจะวิ่งไปที่เท่าไหร่ เธอเหยียบมิดคันเร่ง ตอนนี้ในหัวของเธอไม่ได้มีความหวาดกลัวต่ออุบัติเหตุบนท้องถนน เธอคิดแค่อย่างเดียวว่าจะทำยังไงถึงจะสลัดไอ้รถตู้บ้านี่ออกไปให้ได้ แต่ทว่ารถตู้สีดำคันนั้นก็เร่งเครื่องตามติดเธอมา แถมยังบีบแตรใส่และไล่อัดไฟสูง เปิดปิดใส่รถของเธอหลายครั้ง และยังกระแทกกันชนหลังรถของเธออีกด้วย หญิงสาวสามารถประคองสติได้และกดโทรศัพท์โทรหาตำรวจ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ตอนนี้มีรถตู้คันสีดำไม่ทราบทะเบียนรถแล้วตอนเนี้ยเขาขับรถตามฉันและแถมพยายามจะขับรถชนฉันด้วย ค่ะตอนนี้ฉันอยู่แถวเลี่ยงเมืองหมายเลข13ค่ะ
เมื่อวางสายไป รถตู้สีดำเปิดกระจกและโบกมือให้เธอจอด แต่ในตอนนั้นเอง ก็มีรถอีกคันที่กำลังจะสวนทางกับเธอ เธอจึงคิดแผนได้ เลยชะลอรถและตบไฟเลี้ยวซ้ายทำท่าทีเหมือนว่าเธอจะยอมจอด เมื่อรถตู้เริ่มเลี้ยวขวาเขาจึงเร่งเครื่อง แต่รถตู้กลับแซงไม่พ้น จึงได้เฉี่ยวชนกับรถที่สวนมา และได้หยุดรถลง คนขับรถตู้ลงมาจากรถ และมองไปที่รถของเธอ พร้อมกับทำหน้าหวาดกลัวและกังวล แต่หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ
เฮ้ยหนุ่ม มีคนโทรมาแจ้งเวรขับรถตามผู้หญิงเหรอ
เมื่อคนขับรถตู้เห็นตำรวจ สายตาของเขาก็เริ่มมีความหวังปนกับความรู้สึกร้อนรนและพูดกับตำรวจว่า
เรื่องผมเอาไว้ทีหลังเหอะ ตอนนี้พวกพี่รีบตามผู้หญิงคนนั้นไปเร็ว
พร้อมกับชี้ไปข้างหน้า หญิงสาวเธอรู้สึกสบายใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก เธอยังคงขับรถหนีต่อไป พร้อมวิทยุรายงานข่าวเพิ่มเติมว่า
มีรายงานมาเพิ่มว่าพบเห็นคนร้ายล่าสุดอยู่บริเวณโรงจอดรถของบริษัท PRL ใครพบเห็นโปรดแจ้ง
เธอทำหน้าสงสัยกระวนกระวายและสังเกตความแปลกบนรถของเธอ เธอตัดสินใจมองไปที่กระจกหลัง